สวัสดีครับพบกับช่องตัวต่ออนุชา เพชรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ อันมาฮอดบ้านพี่น้องอยู่จังหวัดยโสธรนะครับฮอดบ้านฮอดซองแล้วบัดนี้ก็เลยว่าสิถือโอกาสนะครับคลิปนี้นะครับสิไปไหว้ปู่พี่น้องสิพาพี่น้องไปไหว้ปู่ศาลปู่ตานะครับ ประจำหมู่บ้านบ้านบะนางเจิมของเฮานะครับ พี่น้องสิพาไปไหว้ปู่นะครับ เคยไปอันขอปู่นะครับ ให้ได้เป็นหมอลำมื้อนี้ก็ได้เป็นแล้ว ก็สิ เฮ็ดไก่เฮ็ดหยังไปไหว้ปู่ธรรมดานะครับ พี่น้องไป ไปลำให้เพิ่นฟังจักเพลงจักหยังนะครับ พี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนี่แม่ใหญ่ กินอีหยังแม่ใหญ่ กินบัก <laughs> กินบักส้ม นี่แม่ใหญ่สิไปไหว้นำ นี่แม่ใหญ่ น้องสาวแท้ๆของยายผมนะครับเนี่ยเตรียมของพี่น้องเตรียมของ จักหน่อยก็สิออกไป นี่ครับพี่น้องใกล้ ใกล้สิได้แล้วล่ะบ้านนี้เฮาก็สิออกไปไหว้ปู่นำกันเนาะแม่ใหญ่ เออ เอาจังไปพ้ออยู่ดอนพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วครับผม ฮอดดอนปู่ตานะครับบ้านบะนางเจิมตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง วันนี้มากับแม่ใหญ่นะครับ ไปยายเฮาเข้าไป
ลูกหลานไป
มันย้อนแสง <coughs> นี่แหละครับปู่เพิ่น ปกปักรักษามาตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านพุ่นละเนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่น
แต่ตั้งบ้านบะนางเจิมพุ่นละ ตั้งจักปีละบ้านเฮา
ว้ายโดนอยู่ดีตาย
เป็นร้อยบ่พอ
โวยร้อยพออยู่แล้ว
เนาะแต่พวกเจ้าก็แปดสิบ
แต่แม่ใหญ่ก็ได้แม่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 จัน
เออ
แปดสิบสามปี แม่เฮียน
<coughs> แต่มาลูกมาเต้าอีกเนาะ
มาลูก
ลูกก็แปดสิบละ ต้องกายร้อยละ
แปดสิบ
บ้านบ้านนางเจิมเฮานี่ต้องกายร้อยปี <coughs> นี่ครับพี่น้องเป็นป่าเข้าไปเด้ครับเป็นดอนดอนบ่ใหญ่ครับดอน บ่ได้กว้างปานใดดอกนะครับ <coughs> เข้ามาจักเที่ยบ่ แม่ใหญ่ เด้ข้อยมาเรื่อยอยู่ตัวมาผู้เดียวข้อยก็มา ข้อยเคยมาเนาะ ลึงปู่ล่ะ <coughs> บักพุ่นหญ้าลีแพ้ก็ <laughs> หญ้าลีแพ้ก็มีเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้หอดหงหอดหอปูได้เออปูลูกหลานมาหอดมาถึงน่ะ <coughs> หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว ขออนุญาตเด้อพอเด้อ
ช่วยช่วยได้ของว่านี่
เย็นตัว แดดปานใดก็เย็น
เย็นค่ะ
เข้ามานี่นี่พี่น้อง
กินกินกินเห็น
ศาลปู่บ้านเฮานะครับ อันศาลนี่สิเป็นศาลเก่าครับ ศาลเก่านะครับศาลเก่า ตัวนี้ผู้เพิ่นมาสร้างให้ปู่ใหม่นะครับเป็นศาลใหม่ พี่น้อง ศาลปู่ใหม่โอ้พี่น้อง รับบุญนำกันเด้อครับมื้อนี้ <coughs> โชคลาภมันหมานสุผู้สุคนแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวพูนสิเป็นเก่าอีหลีพี่น้อง เก่าตั้งแต่แรกๆเห็นแต่สังกะสีงุ้มอยู่เป็นศาลเก่าอยู่ แต่เก่านะครับเอาพี่น้องบัดนี้สิเตรียมของไหว้ปู่นะครับเนาะ จึงไปเบิ่งกันอีกนะครับ ไม่งี้ไปปักพุ่นเด้อ ปักเงี้ยหน่อยพุ่นเด้อ
นี่บ่
เออ อันจุดนี้ไม่งี้ เดี๋ยววันนี้จะเอาปักนี้ ถ้าว่าไหวอยู่นี่ ไหวพอ
หลานนี่เป็นนักร้องแล้ว
นี่คือ หลาน ให้เป็นนักร้องหมอลำสมความมุ่งมา่ปรารถนาผู้ ตัวต่ออนุชาเพชรลำเพลิน มื้อนี้มากราบมาไหว้เอาไก่ ผลหมากรากไม้ของหวาน น้ำทิพย์
ซอยลูกซอยหลานเด้อ
น้ำแดงน้ำเปล่า เหล้าบุหรี่ มื้อนี้มาถวายปู่กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อพ่อเด้อ มาลำให้ปู่ฟังพร้อม ให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดังทั่วฟ้าเมืองไทยมีแม่ยกพ่อยกหลายๆคนฮักคมหอมให้คนนิยมชมชอบยกย่อปอปั้นเด้อพ่อเด้อ ให้โด่งให้ดังให้มาพัฒนาหมู่บ้านเฮาซอยกัน ให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดัง ร่ำร่ำรวยรวยรวยได้มาลัยเงินล้านคือเพิ่นเด้อสาธุ นิมนต์เด้อปู่ นิมนต์มาสัน โอ้คือมาแหงแต่
ที่บ่ยอมไป
บ่ดับดิ
ไปเอาไว้พุ่นบ่ล่ะ
เออมีไปเสียบคุณ
ไม่ทรงเด้อ
บ่ยอมดับเลย
เนาะ ลูกปี
มาแหงแต่ปู่ เอา สาธุเด้อขอให้นิมนต์มาฟังลูกฟังหลานสิลำให้ฟังบาน นิมนต์มารับของสิ่งของไหว้ สาธุ กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อพ่อ โด่งให้ดังโตต่ออนุชาเพชรลำเพลิน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเฮากะตัวต่อก็ได้ไหว้ปู่แล้วนะครับพี่น้องก็สิปิดคลิปซ้ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่เด้อครับพี่น้องเอาก่อนสิปิดคลิปพี่น้องผมมาพ้อหมากอันนี้ เคยกินบ่พี่น้องบักเล็บแมวนะครับ บักเล็บแมวพี่น้องเบิ่งเนี่ย หายากแท้ๆเด้นี่ บ่มีเด้นี่ เบิ่งแหน่หมากเล็บแมวพี่น้อง มันคือสิโลนหลายแหละมันบ่ดก เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อมือใหม่นะครับเอาขอบคุณครับ